สัตว์เดรัจฉานรู้ไม่ได้ เข้าฝึกเข้าถึงธรรมไม่ได้ สัตว์เดรัจฉาน ใช่มันก็ตายไปก็เหมือนเดิมมันอยู่ที่ว่าความลาดเอียงเทเอียงของมันอ่ะ มันสามารถคิดกุศลได้มากกว่าอกุศลไหมถ้ามันมากกว่ามันก็มีโอกาสในการรอดจากภพของเดรัจฉาน มันยากที่พระเจ้าเลยบอกว่าเวลาเป็นเดรัจฉานมันเป็นยาวไง มันตายจากหมาก็ไปเกิดเป็นงูมันตายจากงูก็ไปเกิดเป็นแมวไปมันวนอยู่อย่างเงี้ยวนอยู่ในวัฏวนอ่ะมันนานมากอย่างเงี้ยแต่เราไม่รู้ไงว่าภพชาติมันจะจบตอนไหนมันอาจจะจบชาตินี้ก็ได้ อนิจจังไม่เที่ยงตอบไม่ได้ เข้าใจทำไม่ได้แต่มันอาจจะรับรู้ถึงกระแสได้ หมามันรับรู้ได้อย่างแบบมัน คนไหนกลัวมันมันจะรับรู้ได้อย่างเงี้ยมันก็มีสัญชาตญาณมันแค่รู้แต่มันไม่เข้าใจ แค่รู้โดยสัญชาตญาณแต่ถามว่าพอเวลามันอยู่ใกล้คนปฏิบัติอ่ะมันจะเอื้อต่อการที่ทำให้มันเนี่ยพ้นจากภพทุคติได้ไหมก็มีมีโอกาสเหมือนกันคือเราเปิดอะไรที่มันทำให้แบบเราอยู่กับมันเราแบบเราไม่ได้สร้างไม่ได้ให้มันสร้างเหตุของอกุศลอ่ะ ไม่ได้ไปทำให้มันอยู่แบบเป็นสุขเนี้ยมันก็อาจจะมีเหตุในการที่ทำให้ไปไปเกิดในภพที่ดีขึ้นได้